สวัสดีค่ะ同学们好สวัสดีผู้ปกครองแล้วก็สวัสดีนักเรียนชั้นอนุบาล1ทุกคนเลยนะคะ วันนี้มาเจอกับเราซื้อมีหน้าอีกเช่นเคยค่ะ ถ้าเรามาเจอกับเราซื้อก็ต้องมาเรียนวิชาภาษาจีนกันนะคะ เด็กๆคิดถึงเราซื้อกันไหมคะ ไม่ได้เจอกันตั้งหลายวันเลย วันนี้นะคะเราซื้อจะมาสอนคำศัพท์ให้นักเรียนกันค่ะ วันนี้เราซื้อมีคำศัพท์มาทั้งหมด3คำค่ะ3คำนะคะคำศัพท์วันนี้ มาดูกันเลยค่ะว่า เราซื้อเนี่ยมีคำศัพท์อะไรมาฝากกับนักเรียนนะคะ คำที่1นะคะตี้อีคำที่1เฟิงเจิง เฟิงเจิงแปลว่าอะไรนักเรียนเห็นรูปไหมคะ รูปนี้เป็นรูปว่าวนะคะเฟิงเจิงแปลว่าว่าวค่ะ คำต่อไปค่ะ คำนี้ค่ะตีเออคำที่สองนะคะอ่านว่าซื่อจือ ซื่อจือซื่อจือแปลว่าอะไรคะนักเรียนเห็นรูปไหมเอ่ย รูปนี้เป็นรูปสิงโตใช่ไหมคะ ซื่อจือแปลว่าสิงโตค่ะ คำต่อไปนะคะคำนี้ค่ะตีซานคำที่3ค่ะคำนี้อ่านว่าหนาน หนาน หนานแปลว่าอะไรเนี่ยมีรูปอะไรคะนักเรียน รูปเด็กผู้ชายหนานหนานแปลว่าผู้ชายนะคะ ทีนี้เราซื้ออยากให้นักเรียนฝึกพูดภาษาจีนนะคะฝึกออกเสียงนะเราจะได้พูดภาษาจีนกันเก่งๆนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนพูดตามเหล่าซื้อนะคะเดี๋ยวเราซื้อจะพูดก่อนและให้นักเรียนพูดตามค่ะ พร้อมไหมคะจุดไปหาวแล้วมาพร้อมไหมเอ่ย คำที่1ค่ะเดี๋ยวเราซื้อพูดก่อนนะคะเฟิงเจิง นักเรียนพูดตามนะคะเฟิงเจิง เก่งมากๆเลยค่ะเฟิงเจิงแปลว่าว่าวนะคะคำต่อไปค่ะ คำนี้ค่ะ ซื่อจือ ซื่อจือให้นักเรียนพูดตามเหล่าซื้อนะคะซื่อจือ เก่งมากๆเลยค่ะซื่อจือแปลว่าสิงโตนะคะ ต่อไปค่ะ หนาน นักเรียนพูดตามเหล่าซื้อนะคะ หนาน เก่งมากๆเลยค่ะ นานแปลว่าผู้ชายนะคะ ครั้งที่แล้วนะคะ เราได้เรียนคำว่าหนี่ที่แปลว่าผู้หญิงแล้วใช่ไหมคะ วันนี้มีคำว่าหนานเพิ่มเข้ามาแปลว่าเด็กผู้ชายค่ะ วันนี้นะคะ ในเมื่อนักเรียนได้ออกเสียงฝึกพูดภาษาจีนกันไปแล้วเนี่ย เราซื้อมีการบ้านให้นักเรียนได้ฝึกออกเสียงกันที่บ้านด้วยค่ะ วันนี้เราซื้อจะเลือกคำไหนไปให้นักเรียนฝึกพูดกันดีนะ เอาคำว่าสิงโตดีไหมคะ มีใครชอบสิงโตไหมเอ่ย สิงโตภาษาจีนเราพูดว่าอะไรคะเมื่อกี้ ซื่อจื่อ ซื่อจื่อแปลว่าสิงโตนะคะ เดี๋ยวเราซื้อมีเป็นที่เป็นภาษาไทยให้ผู้ปกครองได้อ่านให้นักเรียนฟังนะคะ อันนี้เลยค่ะ ซื่อจื่อ ซื่อจื่อแปลว่าสิงโตค่ะ เวลานักเรียนอัดคลิปนะคะ เวลานักเรียนพูดในคลิปให้นักเรียนพูดว่าซื่อจื่อสิงโต อีกครั้งค่ะ ซื่อจื่อสิงโต อีกครั้งหนึ่งนะคะ ซื่อจื่อสิงโต นักเรียนอย่าลืมถ่ายคลิปแล้วก็ส่งมาให้กับเราซื้อในไลน์ส่วนตัวของเราซื้อด้วยนะคะ อย่าลืมอัดคลิปมาให้เราซื้อดูด้วยนะ เราซื้อชอบมากๆเลยค่ะ เวลาที่นักเรียนอัดคลิปส่งมาให้เราซื้อน่ารักมากๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คลิปการสอนภาษาจีนของเราซื้อก็มีเพียงแค่นี้ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ ใจเจียนค่ะ สวัสดีค่ะ